สวัสดีค่ะ กลับมากับช่อง Milady Ruyi นะคะ วันนี้เราจะมารีวิวสกินแคร์ตัวหนึ่งที่คิดว่าทุกคนน่าจะกำลังอยากจะรู้นะคะ ว่าเราลองใช้แล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ นั่นก็คือน้องคนนี้ค่ะ Physiogel Pro Restoring Cream นะคะ ตัวนี้เป็นครีมใน Line Pro ของ Physiogel นะคะ คือ Physiogel เขานะคะ สั้นๆละกันเขาจะมีทั้งหมด สาม ไลน์นะคะ ถ้าที่ทุกคนเห็นในแบบในบูธวัสันอะไรอย่างเงี้ย เขาจะมีสีฟ้า สีแดง แล้วก็สีม่วง ซึ่งเป็นตัวนี้นะคะ ในตามท้องตลาดทั่วไปเนี่ยจะมีสีแดงกับสีฟ้านะคะ ที่วางขายจำหน่ายได้ทั่วไปนะคะ แต่ว่าตัวสีม่วงตัวเนี้ยจะจำหน่ายแค่เฉพาะในโรงพยาบาลหรือคลินิกผิวหนังเท่านั้นนะคะ ก็คือตัว Physiogel Pro นะคะ เขาจะมีความแตกต่างจากทั้งสองตัวที่ที่บอกมานะคะ สีแดงกับสีฟ้า ก็คือตัวนี้เขาจะมีตัวปามิทามาย จำชื่อไม่ได้นะคะ ก็คือตัวนี้เขาจะมีตัวปามิทามาย เอ็ม อี เอ ป่ะ โอเค อ่ะใช่ ปามิทามาย เอ็ม อี เอ นะคะ สองเท่าจากตัวสีแดงนะคะ ก็คือตัวสีแดงเนี่ยจะมีแค่แบบครึ่งเดียวของตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้เขาจะเด่นในเรื่องของให้ความชุ่มชื้น เอ่อ กักเก็บความชุ่มชื้นนะคะ ด้วยความที่เขาเป็นครีมเนาะ แล้วก็มีการเสริมชั้นผิวนะคะ ด้วยตัวไอตัวปามิทามายที่เราบอกเมื่อกี้แหละ แล้วก็เขาช่วยในเรื่องของการลดการอักเสบ อาการแดงของผิว เอ่อ ปัญหาผิวทั้งหลายแหล่นะคะ ก็คือจะรวมไว้ในตัวนี้ตัวเดียวเลยนะเขาบอกว่า reduce irritation คืออาการระคายเคือง อาการคัน แล้วก็ความแห้งกร้านนะคะ รวมไว้ในตัวนี้เลย ตัวนี้นะคะมาในปริมาณ หนึ่งร้อย มิลลิลิตรนะคะ แล้วก็หลังจากเปิดใช้ไม่แน่ใจว่าอยู่ได้นานขนาดไหนนะคะ แต่ว่าตรงตรงหลอดเขียน expire ไว้ สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ซึ่งมันผลิตตอนปี สองพันยี่สิบเอ็ด น่าจะอยู่ได้ประมาณ สาม ปีนะคะ ก็คิดว่า ควรจะใช้ให้หมดภายใน หนึ่ง ปีนะคะ หลังจากที่เปิดใช้แล้วอ่ะ ก็เป็นเป็นแบบสกินแคร์เนาะ แล้วอากาศบ้านเรามันก็ร้อนด้วยนะคะ ก็ควรจะใช้ให้หมดภายใน หนึ่ง ปีนะ อ่ะ ตัวนี้นะคะ เราจะให้ดูเนื้อก่อนนิดนึงแล้วกันนะ จะได้แบบรอเขาเซตตัวนะคะ อันนี้ให้ดูหลังมือนะคะ สักนิดนึง อ่า อันนี้นะคะ เดี๋ยวเกลี่ยให้ดูทั่วๆเลย โอเค เดี๋ยวจะแบบขอเกลี่ยก่อนนะคะว่ามันให้มันซึมลงไปนิดนึงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูตัว finish น้องเขานะคะว่าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวรอให้เซตที่หลังมือก่อนแล้วกันเนาะ เออในระหว่างนี้เราก็มาคุยกันนะคะ อันนี้นะคะน้องคนนี้เขาเอ่อ ผลิตในประเทศไทยนะคะ ถ้าดูจากตัวกล่องตัวนี้นะคะ จะให้ดูส่วนผสมนิดนึง นี่ นี่นะคะ โอเค ส่วนผสมตัวนี้นะคะ มีความเหมือนกับตัว เอ ไอ แบบทั้งหมดเลยนะคะ มีความแบบเป๊ะ เป๊ะเลยนะคะ ที่แตกต่างก็คือแค่ คือแค่เขาบอกกันแหละว่าเขาใส่มาสองเท่านะคะ ก็คิดว่าเขาน่าจะใส่มาสองเท่าจริงๆนะคะ ตัวนี้นะคะสามารถใช้ได้ทั้งหน้าแล้วก็ตัวนะคะ ตัวนี้เขาบอกว่าเอ่อไม่อุดตันรูขุมขนนะ คือเป็น non comedogenic นะคะ แล้วก็เป็น hypoallergenic ผ่านการทดสอบกับแพทย์ผิวหนังแล้วนะคะ แล้วก็ตัวนี้ให้ความชุ่มชื้นค่อนข้างดีนะคะ ถ้าเกิดว่าเทียบกับตัวอื่นๆที่เราเคยรีวิวนะคะ เป็นครีมที่โอเคเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะขอทาไปด้วยนะ ตัวนี้นะคะ หลังจากที่เราลองเทียบกับตัว เอ ไอ นะคะ เรามีความรู้สึกว่าตัวนี้มันให้ความมันน้อยกว่านะคะ แต่ ในเรื่องของการคลุมผิวนะคะ ยังสู้ เอ ไอ ไม่ได้นะคะ ตัว เอ ไอ อันนั้นน่ะเขามีความคลุมผิวเยอะมากเลยนะคะ ก็คือจะมีความมันกว่าแหละ ถ้าเรียกแบบง่ายๆนะคะ ภาษาชาวบ้านนะ ก็จะบอกว่ามันมันกว่านะคะ แต่เราถามว่าเอ่อเราบิวเพิ่มได้นะคะ ในเรื่องของความแน่นความติ๊กแบบของผิวนะคะ อันนี้คือเราก็ทาไปแล้วนะคะ หนึ่งชั้นเมื่อกี้ แต่อันนี้เราจะทาให้ดูอีกชั้นหนึ่งนะคะ เพื่อที่ว่าเผื่อใครที่แบบชอบเบิ้ลมอยเจอไรเซอร์อะไรเงี้ย ก็จะได้รู้ว่าเออมันมันขนาดไหนนะคะ สำหรับตัวนี้เราจะไม่รีวิวในเรื่องของความแข็งแรงของผิวนะคะ เพราะว่าเราพูดอยู่เสมอนะว่าการที่ผิวมันแข็งแรงขึ้นนะ คนเรามันจะสามารถรู้สึกได้เองนะคะว่าเออผิวเรามันแข็งแรงขึ้นว่ะอะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วก็เราไม่ได้ใช้แค่ตัวนี้ตัวเดียวนะคะ มันอาจจะเป็นปัจจัยอื่นด้วยนะคะ ที่ทำให้ผิวมันแข็งแรงขึ้นนะคะ ก็เลย แล้วมันไม่สามารถวัดได้อะ เพราะฉะนั้นเราจะไม่บอกนะคะ ว่าเราผิวแข็งแรงขึ้นจากตัวนี้ แต่เราจะบอกละกันว่าตัวนี้เป็นหนึ่งในรูทีนที่เราใช้นะคะ มันก็เลยอาจจะมีผลมาจากตัวนี้ด้วยแหละ เออเนาะแล้วก็ในเรื่องของความชุ่มชื้นนะคะ ตัวนี้รู้สึกว่ามีความชุ่มชื้นดี ให้ความชุ่มชื้นแล้วก็กักเก็บความชุ่มชื้นได้ดีด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ เขามี oil เขามี oil ตามปกติแหละเนาะ oil ที่แบบ เอ่อ ตัว Physio เอ ไอ Cream อ่ะ เอ่อ ก็ชอบใส่มานะคะ คือมี Olus Oil นะคะ มี อะไรอะ เอเลส เอ่อ something something oil นะคะ แล้วก็เป็น olive oil นะคะ ก็รู้สึกว่า เออ มีความเคลือบผิวได้ดีเนาะ อย่างที่เห็นก็คือน่าจะค่อนข้างแบบมีความเมือกนิดนึงนะคะ อันนี้มันเป็นช่วงกลางคืนเราก็ชอบที่จะแบบโบกสกินแคร์เยอะหน่อย เพราะว่าตอนกลางคืนเรานอนห้องแอร์นะคะ เวลานอนห้องแอร์มันจะรู้สึกว่าผิวแห้งง่ายนะคะ อันนี้ให้ดู finish นิดนึงนะคะ โอเค คิดว่าทุกคนน่าจะเห็นนะคะ เอ่อ ตัวนี้นะคะ สำหรับเราในเรื่องของความแดงเนี่ย เรารู้สึกว่ามันไม่ได้ช่วยอะไรขนาดนั้นนะคะ ผิวยังคงแดงอยู่ แต่ว่าเป็นตัวที่ปิดผิวได้ดี แล้วก็ปกคลุมผิวได้ดีนะคะ ไม่ทำให้ผิวรู้สึกแห้ง แล้วก็มีความรู้สึกว่าผิวเออชุ่มฉ่ำดีนะคะ หลังจากที่ลงสกินแคร์ทั้งหมดทั้งมวลไป แล้วมันก็เออนั่นแหละให้ความชุ่มชื้นดีนะคะ มันอาจจะช่วยลดในเรื่องของอาการแดงได้นิดนึง แต่ถามว่าหายไปหมดไหม ไม่หมดนะคะ มันก็ยังมีอยู่นะคะ ทีนี้เราอยากจะบอกว่าตัวเนี้ยสิ่งที่แตกต่างจากตัว เอ ไอ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือในเรื่องของเนื้อสัมผัส เนื้อสัมผัสเขาจะค่อนข้างบางกว่าตัว เอ ไอ นะคะ แล้วก็บางกว่าประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ สำหรับเราที่เรารู้สึกได้นะคะ ก็อยากจะบอกว่ามันต่างกันแค่สองอย่างนี้แหละค่ะ คือในเรื่องของเนื้อสัมผัส แล้วก็ในเรื่องของตัวปามิทามาย เอ็ม อี เอ นะ ที่เขาบอกมานั่นแหละค่ะ ก็ไปลองดูกันได้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครลองใช้ตัว เอ ไอ แล้วรู้สึกว่าหนักไป ไปลองหาตัวนี้ดูนะคะ แต่ว่าตัวนี้ราคาที่เราได้มานะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็อยากจะบอกว่าราคามันค่อนข้างสูงนะคะ ถ้าเทียบกับตัว เอ ไอ นะ ก็อยากจะบอกว่ามันได้เอ่อ พี เอ ของเขาสองเท่าอ่ะ แล้วมันก็มีเนื้อสัมผัสที่ดีกว่า ถ้าเกิดว่าใครมีงบประมาณไปถึง เราก็แนะนำตัวโปรมากกว่านะคะ เพราะว่ามันมีความเบาผิวกว่าเนาะ ด้วยสภาพอากาศของประเทศไทยอ่ะ มันค่อนข้างน่าเยิ้มง่ายนะคะ เราก็คิดว่าตัวเนี้ยหลายๆคนน่าจะชอบมากกว่านะคะ แล้วก็มีอะไรที่ต้องบอกอีกล่ะ ตัวนี้ Made in Thailand นะคะ แล้วก็เอ่อหาซื้อได้ที่คลินิกกับโรงพยาบาลนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นตัวตัวรายรายชื่อโรงพยาบาลที่มีจำหน่ายไว้ให้นะคะ แล้วก็คลินิกที่มีจำหน่ายด้วยนะคะ สามารถลองติดต่อไปซื้อดูได้นะคะ โอเค ตัวนี้เขาไม่ได้เคลมว่าสามารถใช้กับเด็กได้นะคะ เราแนะนำว่าเด็กเล็กเป็นเบบีอะค่ะ น่า น่าจะต้องปรึกษาก่อนนะคะ ปรึกษาไปทางแบรนด์ก่อน แต่ว่าถ้าเป็นแบบเด็กโตขึ้นมาหน่อยอย่างเงี้ย เราคิดว่าน่าจะใช้ได้นะคะ เอ่อ นะ แล้วก็ลองไปถามแบรนด์ดูนะคะ ว่าใช้กับเด็กได้ไหมนะคะ โอเค สำหรับวันนี้ก็น่าจะหมดครบถ้วนแล้วเนาะอ๋อตัวนี้ fragrance free นะคะ ไม่มีน้ำหอมแล้วก็ไม่มีไม่มีอะไรเลยที่เรารู้สึกว่าน่าจะเป็นปัญหากับผิวที่ระคายเคืองง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นปลอดภัยค่ะ ผิวผิวไหนก็ใช้ได้นะคะ ตัวนี้เราบอกกันเสมอนะคะว่าการที่ผิวอุดตันอ่ะมันไม่ได้มีแค่ปัจจัยของเรื่องสกินแคร์อย่างเดียวนะคะ สำหรับใครที่ใช้แล้วอุดตันนะคะ แนะนำว่าให้ลองเปลี่ยนดูก็ได้ แต่อย่างที่เราบอกอะว่าด้วยความที่มันเป็น non comedogenic อะปกติแล้วอะมันจะไม่มีการอุดตันอยู่แล้วนะคะ เพราะผิวคนเรามันไม่ได้อุดตันง่ายขนาดนั้นนะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้นให้ดูอย่างอื่นร่วมด้วยนะคะ ก็ไปลองดูกันได้นะคะ ตัวนี้แนะนำนะคะอ่ะสำหรับวันนี้จบรีวิวก่อนละกันเนาะ เพราะว่าไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะคะ โอเค ก็ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง Milady Ruyi ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย